วันนี้เรามาพบกับช่องติมตัง family วันนี้เรามาดูน้องติมน้องตังเล่นผลไม้ปลอม
อันนี้คืออะไรคะเส้น ดูค่ะเส้นเส้นมันมีผลไม้ด้วย
น้องตังหาแตงโมเจอหรือยัง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ก่อน
อย่าปนกันนะคนละครึ่งเอาถาดกันไว้เลยเนี่ยเอาถาดกันไว้
ถามกันไหม
ถาดกัน
<laughs> น้องตังเหมือนเชฟเลย
ถาดคนละครึ่งเลยเออ
เอามาไงนี่
อ่ะเดี๋ยวเราดูว่ามีอะไรมั่งอ่ะพูดมา
เอามีแตงโม
แล้วก็
เนี่ย
มะละกอ
มะละกอ
อะไร เมื่อกี้เขาเขียนไว้ที่จาน
มันมัน
มัน
มัน
เออมันม่วง
แอปเปิ้ล ลูกชิ้น ก็บรอกโคลีแล้วก็
กะหล่ำ
กะหล่ำแล้วก็แครอทแล้วก็เส้น
แครอท เส้น อ่ะน้องตังมีอะไรมั่ง
และตาก็มี ข้าวโพด
ข้าวโพด แก้วมังกร
แก้วมังกร
ฝรั่ง
ฝรั่งลูกชิ้น
ลูกชิ้น
แล้วก็
แครอท
แครอทกล้วย
กล้วย สับปะรด
สับปะรด
แตงโม
แตงโม
อ่าให้น้องน้องมันจะห่อสมบัติมาแล้ว
นะเอาแล้ว
หนูมีกี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ได้ตังค์อ่ะ
บัตรประชาชนมาอย่างไร
ตังค์ขอนับมั่
อ้าวใครไปดูหน้ารถ
ง ขอนะมีกี่
น้องตังมันจะห่อผ้าอบแล้ว
แล้วลูกชิ้นลูกชิ้น
ให้ลูกชิ้นทะลุออกดา
เอากี้ตามพี่มาหนูจะปิด ให้หาอะไร ให้หนูหาอะไร
หาแตงโม แตงโม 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 แตงโมลูกโตๆหวานๆหาเสร็จแล้วใส่ในกะละมังเลย
อ่ะให้หาอะไร นี่อะไร
โอเค
เฮ้ยหยิบแม่เหล็ก
ก็
ต่อไปหากะหล่ำ
แม่เหล็กเนี่ย
ได้ละ
กะหล่ำกะหล่ำกะ no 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 หากะหล่ำกะหล่ำกะหล่ำถูกต้อง
นี่มาให้กูหยิบมา
อ่ะ
ต่อไปหาแอปเปิล
แตะ
อ้าวเจอเลย
หนูหยิบก่อนเลย
หยิบมา
อ้าวฝรั่งร่วง
ให้หาฝรั่ง
เอาไปเกาะ
ต่อไปหามะละกอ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 ถูกต้อง
มะละกอ
ต่อไปหาเส้น
ทำไมมันก็อันนี้ใช่ไหม เนี่ย
อันนั้นแครอทแครอทจะใหญ่กว่ามะละกอ
อันนี้เหรอ
ใช่
ครับลาย
นี่
มะละกอจะมีเม็ด
นี่นะ
อืมแครอทอ้าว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 
แครอท มันไม่มีแครอทแค่อันเดียวอ่ะมันต้องมีสองอืม
อ้าวไม่ซื้อบุหรี่เลยเหรอ
อ้าวไปกินบ้านเขาทำไมอ่ะ
เอาตังค์เลย
มันต้อง
อ้าวของน้องไม่มีบรอกโคลีไงบรอกโคลีมาเยอะๆ
ไม่
บรอกโคลีมีชิ้นเดียว
นี่จานไหนนี่
อันนี้แครอท ไม่มันมีต้องมีแครอทสองอัน
ยี่ยกไว้ตรงนี้แหละตรงหน้าโรงพักอ่ะแน่แน่ จานก็ถูกแล้ว
อ่ะ อ่ะ
แครอทบรอกโคลีหายไปไหนหมดไม่รู้
มันเกี่ยวอะไร
ทำเมนูอาหารดีกว่าแข่งกันว่าจะทำเมนูอะไร
ไม่มันไม่มี
ไง หากล้วยกล้วยกล้วย
หาอะไร หนูไม่มีกุ้ยแต่มันเต็มนะ
กล้วย อ๋องั้นเอา
ไอ้ตีไม่มีกล้วยไอ้ตังก็โชว์ดิใครมีก็โชว์
เอามาให้กล้วยแล้วไงขอ
อ่าคนไหนมีคนนั้นหยิบไงถ้ามาพูดคนไหนมีคนนั้นหยิบ
เออแต่คน
กล้วย
อย่าไป
ต่อไปแตงโม แตงโมแตงโมแตงโม อ้าวน้องตังชูกล้วยทำไมแตงโม ต่อไปแก้วมังกรใครมีแก้วมังกรใครมีแก้วมังกรน่า ใครมีแอปเปิ้ลยกขึ้นใครมีฝรั่งยกขึ้นฝรั่งฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่งชิ้นใหญ่ได้ไงฝรั่งชิ้นใหญ่
ฝรั่ง
ของไอ้ตัง
น่ะ เออไม่ยก
ใครมีข้าวโพดยกขึ้นข้าวโพด
ไม่ไม่
ฝรั่งอ่ะยกฝรั่ง ยกข้าวโพด ข้าวโพดข้าวโพด
เอาเส้นก่อน เอาเส้นก่อนไปวางข้าวโพดนี่นี่ข้าวโพดนี่
เส้นเส้นเส้น
หนึ่ง
เอาเส้นไปก่อน อะไร
ต่อไปใครมีบรอกโคลียกขึ้
จืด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 เอา
น ใครมีมะละกอยกขึ้น น้องตังมะละกออยู่ตรงกระทะน่ะตรงกระทะตรงกระทะ
อันนี้เหรอ
ตรงกระทะหน้าหน้าข้างนอกกระทะน่ะ
นี่
นั่นแหละใครมีลูกชิ้นยกขึ้น
เอามาสองกันขายแต่มันมีสามอัน
เอ้า เอา bye bye กัน bye bye อย่าลืม
ไม่ยัง
กดไลค์กดแชร์
ยังไม่มีอะไรเลย
ใครมีสับปะรดยกขึ้น
ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องติมตัง family ด้วยนะคะแครอทใครมีแครอทจงยกขึ้นเดี๋ยวนี้แครอท
แล้วก็ต้องมีอันนี้ด้วยดิเนี่ย